สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้า sompit ช่อง sompit chanel เด้อจ้า ป้าสมพิษมารีวิวเห็ดหูหนูให้เบิ่งมื้อนี้ไปเก็บเห็ด เข้าป่าไปเก็บเห็ด ได้เห็ดหูหนูมา เบิ่งพี่น้องงามงามค่ะ สวยมากๆนี่คือเห็ดหูหนูเด้อค่ะพี่น้อง ดอกบักใหญ่แหมค่ะพี่น้องจ๋า เบิ่งเพีย ป้าสมพิษได้มามีแต่งามๆค่ะ เห็นบ่ค่ะ งามหลายกำลังกินพอดีเลยค่ะ พู้นน่ะ เพียพี่น้อง งามงามมื้อนี้ได้งามคักงามแหน่แต่ว่า ป้าบ่ได้หาโดนป้าย่างไปคราวเดียวหนึ่งไปพ้ออยู่อั่นขอนเดียวค่ะพี่น้องสองขอนใกล้ๆกันนี่ ได้เป็น ถาดเลยค่ะพี่น้องเห็นบ่ ได้เป็นถาดเลย เห็ดอีเหลียงยังอยู่ดอกเดียวเห็นดอกเดียวเพราะว่าบ่ได้ย่างดุละไกลเนาะค่ะมื้อนี้ฟ้าวมื้อนี้บ่มีเวลาป้าย่างเข้าไปหาถ่ายคลิป ให้พี่น้องเบิ่งซื่อๆก็เลยได้เห็ดหูหนูมาแหมพี่น้องอย่างงามเลยเห็นบ่ค่ะ สวยมากเลยอะเห็นบ่ นิ่มก็ กำลังพอดีพอดีกินเลยแหมค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เพีย มีแต่งามๆ อ่อนซ้อนแหมพี่น้องจ๋าเบิ่ง คือบักหอยแครงนี่ล่ะข้างหลังเพิ่น ค่ะพี่น้อง ป้าสมพิษกะ รีวิวเห็ดหูหนูให้เบิ่งซื่อล่ะค่ะนี่ล่ะค่ะคือผลงานไปหาได้มื้อนี้ <laughs> ค่ะพี่น้องจ๋าคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะค่ะเนาะพอหอมปากหอมคอพอได้คุยนำพี่นำน้อง อันนี้ก็แผนกผลไม้คือเก่าล่ะนี่เต็มอยู่ พ่อใหญ่เลาล่ะมักซื้อคักผลไม้นี่ บ่เคยขาดเรือนจักเที่ยมีทุกอย่าง มีบักม่วงบักทับทิมบักส้มบักแอปเปิลบักกล้วยบักกีวีมีเบิดเอาโลดพี่น้องจ๋า อืมพู้น เห็นบ่ ต้นไทร สวยงามเนาะค่ะพี่น้องอืม เห็ดแม่อ่อนซ้อนเห็ดซั้นดอกบ่แม่นหยังดอก ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง อันนี้เพิ่นหมู่เพิ่นเอามากระเช้งวันเกิดนี่ <laughs> ค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ